ไหน
ตัวนี้มันยังเล็ก
ต้นมะละกอ
ตอนนี้ค่ะ มันยังตัวเล็กอยู่
ครับอย่างตัวเล็กอยู่มาเอาต้นพริกกันเร็ว เอาต้นพริกเลย
แม่
ครับ
เอาต้นน้ำนั่นน่ะ
ต้นไหน
ต้นนั้นน่ะต้นกล้วย ต้นกล้วย
กล้วยหอม
แม่เอากล้วยหอมแล้ว
มื้อนี้มาเอาพริกนะคะ มาเอาพริก
ขอดูแน่
พี่เบกกับพี่โมจิมาเอาพริก มื้อนี้สิได้พ่อ ร้อยต้นอยู่บ่บุ นะคะ อันนี้เป็น พันธุ์ขาวมณีนะคะพี่น้องขาวมณีนะคะหมากมันยาวประมาณนี้ ต้นน้อยลงไปเต๊ะ มาเบิ่งทางพี่แล้ว มาทางนี้แล้ว นี่มาดูพริกนี่ อันนี้เป็นพริกบ้านเห็นไหม พริกบ้าน ตัวนี้เป็นพริกบ้าน
แม่มาดูตัวนี้
ตัวไหน ต้นอะไรน่ะ นี่ ตัวนี้เป็นพริกบ้าน พริกบ้าน แต่ว่าต้นมันยังน้อยอยู่ มันสิปลูกได้อยู่บ่
แม่ตัวนี้มันก็ยังน้อย
คะ
ตัวนี้มันใหญ่เลย
จ้า
ได้ถุงน่ะคือปลูกเดี๋ยวในงามไว้
อืม
เขาใส่กระถางไว้นะว่าถามซื้อเขาขอมาจ่ายซื้อมา
อืม มาเก็บขึ้นกับคุณยายเร็วๆ
เบ
เดี๋ยวถุงท่านใส่เดียว มันทำกล้วยอยู่เลย มันทำปลูกมันได้
อืม
ไว้ถุง
เอานะบ่ใส่ถุงบ่หรือว่าใส่ถุงเลยเนาะจะเอาลงง่าย
แม่ใส่
อันใดใส่ถุงบ่
ให้หนูให้หนูเอามาเอามาตลาด
ค่ะ ใส่ถุงเวลาเอาขึ้นรถนะจะได้เวลายกลงอ่ะยกสบาย เห็นบ่พี่น้องนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ขาวมณีนะคะ หน่วยยาวๆนะคะ พี่โมจินี่เห็นบ่ ออกดอกแล้วนะคะ ออกดอกแล้ว ครับโอ้อันนี้ของพี่ทิเบตต้นนี้ของพี่ทิเบตใช่ไหมอู้เจ๋วเจ๋ว
ต้นนี้ต้นของน้องนี่ต้นลูกจี
ครับ ครับ
แม่อันนี้ต้น อาจี เอามาเนี่ย ฉัน เอาวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันโจ ไป จ้า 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 ไป เอามา
ขึ้นเลย
อันนี้มะละกอพันธุ์อะไรเนาะ
อันนั้น
พันธุ์หยังยาย ฮะ
แขกดำ
แขกดำ
เออ มันหนาว มันหลบ
แขกดำ
เออ ว่าขึ้น
แขกดำ เดี๋ยวแถมยายก่อน เอามะฮุ่งไปปลูก
แม่ เอาอันนี้อะไรนะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
เอาตัวนี้สิ พอแล้วครับ พอแล้ว เอาพี่โมจิถอยมา ถอยมาให้คุณยายทำ